คู่กันเมื่อไหร่เรียกได้ว่า ไลฟ์แตกอ่ะสนุกสนานกันใหญ่อ่ะแต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้ชาลีอาจจะแบบ keep look นิดนึง keep look หล่อเพื่อประคองน้องกามินอะไรแบบนี้นะฮะบอสเดวัดโดนกามินตกไปอีกคนถูกต้องครับปักบุตรรอใช่ค่ะจองโต๊ะทันไหมครับสวัสดีครับทันมากๆเลยครับพี่นอนไม่หลับ ใช่หาสปอนเซอร์ทำรั้วบ้านพี่เล็กหน่อยโอ้โหขนาดนั้นเดี๋ยวเรามาเมาส์กันนะทุกคนตั้ง 2,000 เมตรหรือว่า2กิโลเนี่ยดูอยู่ครับ00แข่งแล้วเหรอพี่อ้น ฝากเชียร์ด้วยนะฝากเชียร์ด้วยนะฮะน่าจะเป็น ก็คือมันเป็นบอลคัดบอลโลกทุกคนเป็นฟุตบอลคัดบอลโลกมันก็เป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆแต่ว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะรู้ผลเราจะทราบผลล่วงหน้าก็ตามแต่อันเนี้ยไม่ได้แบบดูถูกนะแต่ว่าด้วยศักยภาพด้วยอะไรต่างๆนานาเนี่ยคือเรารู้แหละว่าเราเป็นรองเยอะนะทุกคนแต่ว่าเราก็เชียร์ด้วยใจเพราะว่าประเทศไทยเราคนไทยเราก็ต้องเชียร์คนไทยให้ถึงที่สุดนะฮะถึงแม้ว่าจะแพ้ชนะจะเท่าไหร่ก็ตามแต่เราก็ต้องเชียร์ให้เขานะฮะถ้าเรียกได้ว่าอะไรอ่ะแพ้เป็นเรื่องปกตินะเสมอคือกำไรก็แล้วกันถ้าเกิดชนะเลยเนี่ยก็คงอาจจะยากนิดนึงอันนี้ไม่ได้ดูถูกนะทุกคนเพราะว่ากาละมังก็เป็นคนที่ชอบฟุตบอลและติดตามมาเหมือนกันก็ไปเชียร์กันได้เลยนะทุกคนนะ <laughs> ขอโทษครับกะละมังอายุเท่าไหร่หมันไส้ใช่ไหมฮะ กะละมังจะ60แล้วค่ะนะฮะ <laughs> ล้อเล่นว่าตามเนื้อเกมถูกต้อง ถูกต้องครับคุณน้ำฝนสวัสดีค่ะเอาละเรื่องงานกันต่อเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลย เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะจ๊ะ เรื่องของงานเอาให้มันสุดๆเลยบางคนอยากจะรู้ว่างานเขาเนี่ยมีต่อเนื่องกี่วันอ่ะกะละมังไม่ปิดไม่กั้นนะฮะเดี๋ยวค่อยมาซ้ำกันอีกทีนึงก็แล้วกันนะคะ คืออย่างนี้ วันที่ 21 มีนาบอกไปแล้ววันที่ 22 มีนาตอนนี้ทราบแล้วว่าไลฟ์คู่ 2 ทุ่มนะฮะแต่ว่าผลิตภัณฑ์หรือแบรนด์สินค้าเนี่ยยังไม่บอกนะจ๊ะยังไม่บอกแต่มี 23 นะฮะมีนาคมไลฟ์คู่ชามิมแบรนด์น้ำพริกปลาสลิดนางงามน้ำพริกปลาสลิดนางงามนะครับของใครของใครล่ะของบอสณวัฒน์นะฮะของประธานกรรมการบริหารของบริษัทมิสแกรนด์ของเรานั่นเองนะครับเรียกได้ว่าวันที่ 23 เนี่ยจะมาฟินนะฮะกับน้ำพริกสุดแซ่บน้ำพริกปลาสลิดนางงามโดยบอสณวัฒน์ที่โอ้โหโดนตกไปเรียบร้อย ตอนนี้ความดังของชาลีกับกามินตอนนี้ฉุดไม่อยู่ไปถึงแบบแวดวงของวงการบันเทิงเรียบร้อยเดี๋ยวนี้ลามไปถึงมิสแกรนด์แล้วซึ่งมิสแกรนด์ก็คือใครล่ะคนที่กุมบังเหียนของมิสแกรนด์ก็คือใครล่ะก็คือบอสณวัฒน์นั่นเองและตอนนี้บอสณวัฒน์ดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ก็โดนตกไปเรียบร้อยอดรนทนไม่ไหวนะฮะจ้างต่อเลยโดยการเอามารีวิวสินค้าผ่านทางช่องของคุณแน็กชาลีนี่แหละผ่านทางช่องของคุณแน็กชาลีก็คือน้ำพริกปลาสลิดนางงามเชียร์หน่อย ใช่เรียกว่าบอสอดไม่ได้ตั้งแต่แรกเริ่มที่บอสณวัฒน์เนี่ยเขาได้ยินนะฮะบอสณวัฒน์เขาได้ยินตั้งแต่ว่ากระแสกามินปุ๊บนู่นนี่นั่นดังขึ้นมาเขาก็เริ่มพูดคุยตั้งแต่นู้นเลยนะฮะว่ากามินคือใครอู้ทำไมโด่งดังขนาดนี้โด่งดังจนแบบจะกลบกระแสนางงามเลยทีเดียวบอสณวัฒน์ประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะฮะบอสณวัฒน์ถึงกับขั้นมาจ้างน้องทั้งคู่รีวิวเรียบร้อยนะฮะค่าจ้างค่าตัวเนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนถึงขั้นโอ้ยผู้บริหารของมิสแกรนด์น่ะบริหารของนางงามมิสแกรนด์ที่โด่งดังอ่ะมาจ้างขนาดนี้ไม่น้อยหน้าแน่นอนทุกคนเชียร์หน่อย ถูกต้องมีงานเรื่อยๆครับทุกคนพี่พลกิจมีงานเยอะๆนะฮะมีงานเรื่อยๆเลยนะครับน้ำพริกปลาสลิดนางงามวันที่ 23 มีนาคม 2 ทุ่มตรงผ่านทางของช่องแน็กชาลีเหมือนเดิมขอบคุณนะครับพี่มุกขาขอบคุณค่ะถูกต้องนะฮะแล้วก็วันไหนอีกวันไหนอีกวันที่ 23 ไปแล้วตอกย้ำนิดนึงเป็นไรตอกย้ำอีกนิดนึงเป็นไรล่ะวันที่ 24 มีนาคม บอกไปเลยแล้วกัน 24 มีนาคมเดี๋ยวจะมาเข้าเรื่องของชาลีกามินตบท้ายด้วยช่วงท้ายนะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมวันนี้ช่วงนี้ไม่ได้ขยี้อะไรมากนะฮะมาประชาสัมพันธ์นะเนี่ยเวลาเราน้อย3ชั่วโมง2ชั่วโมงนี่น้อยสำหรับกระมังมากมาต่อกันด้วย Taste the Truth นะฮะท้าชิมก่อนเชื่อจัดเต็มไปกับกิจกรรมสนุกนะฮะมากมายพร้อมรับของรางวัลเจลเลอร์บลูมนะฮะกามินชาลีนะครับนี่มอบความจิ้นฉุดไม่อยู่เลยว่า24 มีนาคมนี้ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะฮะนี่แหละทุกคนจะได้รู้ได้ดูและอุดหนุนกันสำหรับคนที่ชอบกินเยลลี่ป่ะอันนี้เป็นเยลลี่ใช่ไหมฮะเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับเพราะว่าแอดมินเขียนมานะครับแอดมินนีเวียเขียนมาอ๋อเป็นแบรนด์เจลลี่บูมนะฮะน่าจะเป็นเยลลี่แหละสำหรับใครที่ชอบกินแบบนี้เหนียวหนุบหนับเจลลี่แบบอร่อยแบบนี้ติดตามได้กันแล้วกันนะฮะ22งานใครมายัง22มีแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวขอนิดนึงว่าเรื่อง product กับเรื่องสินค้าเนี่ยไม่แน่ใจว่าคืออะไรหรือที่ยังไม่ออกมาหรืออาจเขาอาจจะพักหรือเปล่าอะไรเนี้ยไม่ใช่ว่าไม่มีงานนะเพราะว่างานมันเรียงกันเป็นตับเป็นตับเป็นตับเลยนะคะถ้าแบบวันที่22ว่างเนี่ยคุณณวัฒน์หรือแม้กระทั่งเจลลี่บลูมเนี่ยนะฮะไม่ปล่อยเป็นวันที่23 24แน่นอนทุกคนแปลว่า22เนี่ยก็มีงานไม่ว่างเช่นกันปรบมือ ใช่ทุกคนจะได้เห็นแน่ว่าการป้อนเยลลี่ที่เราจิกฟินจิ้นจิกหมอนอะไรแบบเนี้ย ตอนอยู่ไลฟ์หรือว่าตอนอะไรก็ตามแต่เวลาเราเขามาอยู่ใกล้กันเนี่ยเขาจะรู้สึกแบบไหนจะฟินเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้เราต้องมาอดใจดู 1,300 คนสวัสดีค่ะฝากข้อจอข้อใจกระมังด้วยนะและกดใจส้มเป็นทีมเดียวกันด้วยนะจ๊ะข้อจอข้อใจอย่าลืมนะจ๊ะเพื่อเปิดการมองเห็นแล้วก็ไม่ปิดกั้นด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะพี่จูชอบสวัสดีค่ะวันนี้ไลฟ์ขายของไหมนั่นไงนั่นไงทุกคนพูดไม่ขาดปากเห็นไหมนั่นไงวันนี้แกล้งคุณพี่แจ้งคุณพี่จริญญาดีกว่า นี่ปักหมุดไว้เลยทุกคนปักหมุดไว้เลยนะฮะขนาดกะละมังบอกอยู่ทุกวันเลยนะฮะเห็นไหมกะละมังต้องบอกทุกวันเพราะอะไรเพราะคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือคนที่เพิ่งติดตามเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้ใช่ปะกะละมังก็เลยบอกแบบวันต่อวันวันต่อวันอะไรแบบนี้ใช่ไหมวันนี้มีไลฟ์นะจ๊ะ2 ทุ่ม 2 ทุ่มผ่านช่อง ผ่านทางช่องของพี่แน็กชาลีไตรรัตน์นะมีแขกพิเศษด้วยนั่นคือโฟกัสนะครับ ขออนุญาตดื่มน้ำหน่อย มีทุกวันใช่ค่ะพี่จริญญามีทุกวันติดตามได้นะคะ2 ทุ่มนะครับนะฮะ ใช่กระมังน่ารักที่สุดพี่ปุ้ยสวัสดีค่ะอันนี้ที่ไม่ใช่อะไรที่ใส่เนี่ยเพราะว่าพอดีคุณแม่บอกน้ำมันส่งมาให้เมื่อช่วงบ่ายนะฮะกระมังก็เลยต้องใส่ให้ดูเพราะว่าเนี่ยมี3สีที่จะมอบให้กับทุกคนเลยทุกคนไม่ต้องกลัวนะฮะทุกคนไม่ต้องกลัวของรางวัลมีให้กับทุกคนมากๆขอบคุณนะฮะสำหรับการเคาะจอเข้าใจและของขวัญที่ส่งให้กระมังในทุกๆวันนะจ๊ะขอบคุณมากๆทุก MVP เลยวันนี้สวยมากพี่สุรศักดิ์สวัสดีจ้า23มีไลฟ์น้ำพริกปลาสลิดด้วยถูกต้องค่ะนะครับแปลว่า หลายคนเพิ่งเข้ามาถ้าใครเห็นนะถ้าใครเห็นเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาหรือถามคำถามที่แบบกะละมังพูดไปแล้วช่วยตอบได้นะเวลาที่กะละมังพูดไปแล้วอาจจะติดเครื่องยาวอะไรแบบนี้นะครับทุกคนขอทุกคนแบบขอความร่วมมือทุกคนช่วยกะละมังด้วยเอฟตัวที่ใส่ค่ะมีเหงื่อนะจะเอาเหรอคะไม่ให้ซักใช่ไหมกะละมังเธอสวยวันนี้พี่อ้อยแล้วไงอ่ะตอนนี้ติดตามยิ่งกว่าละครช่อง3ถูกต้องค่ะ ละครช่องอื่นๆพี่แต้มขอบคุณมาก พี่แต้มน่ารักที่สุดเลยพี่ว่านขอบคุณค่ะพี่พลอยสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ ขี่ม้าไปหาพี่แต้มกลับนะฮะใช่นะฮะทุกคนสวัสดีค่ะขอบคุณมากเพิ่งมาจ้าน้องกระมังรีบๆมารีบๆมานะฮะเดี๋ยวกระมังจะขยี้เรื่องราวที่มันสนุกแล้ว ขี่ม้าไปหาหน้าแล้วก็ พาหาหน้าไปหาพี่แต้มด้วย สวัสดีครับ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 วันนี้เป็นแฟนฉัน1แฟนฉัน2ถูกต้องถั่วต้มถั่วต้มนะฮะเป็นแฟนฉัน1แฟนฉัน2นะถั่วต้มมาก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 ถึงมากที่สุดเลยชาลีโดนปิดกั้นรอเวลา2 ทุ่มนิดแล้วเข้าไปดูได้เลยถูกต้องค่ะนะครีมนวดต้องเข้าแล้วนะจ๊ะถั่วต้มเอาเรียกได้ว่าพูดอย่างนี้ดีกว่า เรียกได้ว่าสินค้าตัวไหนก็ต้องเข้า ชั่วโมงนี้ไม่มีใครที่ขายของแล้วตะกร้าแตกขายจนหมดสต็อกดูอย่าง NKK Skin นะฮะ NKK Skin เมื่อวานเนี่ยเรียกได้ว่าหมดโกดังต้องเอาแบบมาขึ้นตะกร้าแล้วสั่งให้มาสต็อกที่โกดังอ่ะเอางี้ดีกว่า นะครับนุ่งกระโปรง เหมือนน้องวันนี้น้อยโอ้น้องไม่ใส่กระโปรงน้องใส่กางเกงยีนนะ pre-order แล้วกระมังต้องซื้อหมูป่ามาใช้หมีหมู <laughs> ใช่ ใช่พอดีกระมังหลีอะไรเงี้ยขอบคุณทุกความหวังดีนะจ๊ะน่ารักจริงๆ3 นาทีหมดใช่ค่ะถูกต้องนะฮะใช่ค่ะใช่ค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่ามาพูดถึงเรื่องนี้นิดนึงเรื่องงานเนี่ยเขามีต่อเนื่องนะทุกคนเห็นไหมพูดไม่จบสักทีเรื่องงานเขามีต่อเนื่องนะฮะวันที่25 มีนาก็มีงานเช่นเดียวกันแต่ที่ทราบมาที่แน่ๆคือ23 24เนี่ยชัดเจนละกระมังบอกไปเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวจะมีน้องๆทุกคนเนี่ยช่วยแชร์ทางสตอรี่นั่นแหละครับและที่สำคัญอีกงานหนึ่งบอกไปเลยก็แล้วกันจ้า และที่สำคัญบอกอีกหนึ่งงานที่หลายคนจะได้เจอชาลีกับกามินตัวเป็นๆตัวเป็นๆเลยนี่สามารถนี่ใกล้ชิดแบบนี้ได้ถ้าเจอกระมังขึ้นมาหยิกแบบนี้ได้นะแต่เจอกามินกับชาลีอย่าไปหยิกแบบนี้เขานะ <laughs> เขามีบอดี้การ์ดนะฮะถ้าเกิดกระมังนี่เดินเข้ามานะฮะทำอะไรก็ได้กับกระมังนะจ๊ะแต่ชาลีอย่างนี้เจอตัวเป็นนะเราต้องชื่นชมอยู่ห่างๆแบบใกล้ชิดแบบน่ารักน่ารักก็แล้วกันนะจ๊ะวันที่26มีนานี้เจ้าสัวข้าวตังนะฮะเจ้าสัวข้าวตังเจ้าสัวข้าวตังนะครับได้มีการนี่ จ้างน้องทั้งคู่ไปออกงานอีเวนต์ครั้งที่2นะฮะออกงานอีเวนต์ครั้งที่2 Taste the Truth เหมือนกันท้าชิมก่อนเชื่อนะครับท้าชิมก่อนเชื่อจัดเต็มไปกับบูธกิจกรรมสนุกๆมากมายพร้อมรับของรางวัลนะฮะของข้าวตังเจ้าสัวนะครับในวันที่ 26 มีนาคมนี้เวลาตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับตอนนี้ย้ายสถานที่ย้ายจุดแล้วนะทุกคนตอนนี้ย้ายจุดแล้วนะฮะที่สยามเซ็นเตอร์สถานีสยามทางออก1นะฮะทุกคนจำไว้นะฮะสยามเซ็นเตอร์สถานีสยามทางออกหนึ่งทุกคนรู้ไหมเคยไปป่ะสถานีสยามทางออกหนึ่งตอนแรกเป็นเอเทียม2ใช่ป่ะแต่ตอนนี้เปลี่ยนละเจ้าสัวข้าวตังข้าวตังเจ้าสัวจ้างน้องออกงานอีเวนต์คู่ครั้งที่2ที่สยามอย่างต่อเนื่องแต่สถานที่เปลี่ยนแปลงนะฮะแต่อยู่สยามนั่นแหละอยู่ใกล้ใครไปสยามก็เดินไปก็ใกล้หมดแล้วฮะก็คือวันที่ 26 มีนาคมนี้เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปสามารถทุกคนไปร่วมสนุกนะฮะร่วมกิจกรรมมีของรางวัลมากมายที่จะมอบให้กับทุกคนจากเจ้าสัวเชียร์ น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่างานตุ้มตุ้มตุ้มปึ้มปึ้มปึ้มนะแน่นแบบแน่นแบบแน่นแบบอย่างนี้เลยนะฮะแน่นนะฮะแน่น <coughs> เสียงแหบไปนะกะละมังเธอใช่ทางออกหนึ่งกว้างไหมเดี๋ยววันนั้นกะละมังนะฮะจะไปเช็คจะไป survey ดูก่อนกันแล้วกันนะครับในวันงานวันที่26 มีนาคมนี้อีกไม่กี่วันเดี๋ยวกะละมังจะไป survey ก่อนอีกประมาณ5วันนะฮะเดี๋ยวจะ live survey ทุกคนได้ดูว่ามันมายังไงจอดรถยังไงที่ทางอยู่บริเวณไหนแล้วจะพอเพียงพอกับทุกคนหรือเปล่าแต่ไม่อยากให้ทุกคนชะล่าใจเหมือนเดิมใครที่ทำงานอยู่บริเวณนั้นใครที่เลิกงานหรือ อาจจะหยุดงานหรือลางานมาหรืออะไรก็ตามแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องเยอะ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 นะทุกคนในวันที่26มีนาคมนี้อย่าให้น้อยหน้าวันที่16นะจ๊ะ สวัสดีครับบอลไทยเกาหลีชาลีจะเชียร์ใครครับเชียร์ทั้งคู่ค่ะเชียร์ทั้งคู่เลยนะครับพี่ GTR สวัสดีค่ะโฆษณากระเป๋าให้3วันรวดเกินคุ้มถูกต้องวันที่23ไลฟ์ขายน้ำพริกคุณวัฒน์ถูกต้องฮะแจ้งไปแล้วนะจ๊ะวันนี้มีไลฟ์ชามินไหมนั่นไงพี่น็อต <laughs> นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำเลยพี่น็อตก็มาอีกซะแล้วเนี่ยนะฮะพี่น็อตก็มาอีกสิแกล้งซะเลยกระมังแกล้งซะเลยขอบคุณนะคะความก่อนพี่ริชชี่ขอบคุณนะคะแกล้งเลยแกล้งพี่น็อตเลยจ้าจ้างกมินออกงานคุ้มเพราะแม่ทัพตอนไลฟ์พอหิวหยิบข้าวตังหม่ำตอนไลฟ์ใช่นะครับไม่รู้จะกินจะกัดมือกันอีกหรือเปล่านะครับแอดมินสวัสดีจ้าแอดมิน77บอลไทยเกาหลีเจโอเชียร์ใครโฆษณากระเป๋าใช่ครับใช่ค่ะใช่ค่ะรถไฟฟ้าหรือคะใช่ค่ะ ตรงบริเวณสยามทางออกหนึ่งเดี๋ยววันนั้นนะทุกคนไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวกระมังจะไป เตรียมตัวเตรียมพร้อม survey ให้กับทุกคนได้เห็นเลยว่า ตรงบริเวณสยามเซ็นเตอร์สถานีสยามทางออกหนึ่งเนี่ยที่จริงกระมังก็ไม่แน่ใจแต่รับปากว่าจะไปไลฟ์ให้ทุกคนได้ดูแล้วก็จะได้มาถูกกันอะไรเงี้ยนะฮะรอไลฟ์ใช่ครับพี่ชูชอบเจ้าสัวรีบคว้าพรีเซนเตอร์การตลาดดีถูกต้องครับพี่แบล็คโคลนะฮะคนแน่นใครอยากเจอตัวจริงไปเลยนะครับถูกต้องคนเป็นแสนซื้อแค่ 20% ก็ 20,000 การขายก็คุ้มกันแล้วถูกต้องค่ะสวัสดีครับกะละมังสุดสวยสวัสดีครับพี่หมวยมวยทางออกสยามหนึ่งเจ้าสัวของแท้แม่นแล้วครับผมวรัญญาสวัสดีค่ะวรัญญาอร่อยนะคอบอกใช่ครับคืออย่างนี้คือต้องไปซื้อมา อันนี้ไม่ใช่อะไรนะพอดีไป CJ มาเขาไป CJ มาก็เลยแบบเอ้ยขนมข้าวตังแล้วเขาลดราคาซื้อ200แล้วก็มีส่วนลดซื้อมานี่แหละต้อมก็เลยแบบ ลองซื้อมาดูเป็น prop นะครับนี่หลายคนมันมี2รสนะฮะอันนี้ให้ดูเลยอันนี้จะให้ดูว่าอันนี้ไม่มีโฆษณานะแล้วก็ไม่ได้อะไรด้วยแต่ว่าพอดีไปซื้อที่ CJ แล้วเห็นเขาลดราคาปกติก็ไม่เคยกินนะสาบานเลยคือพูดอย่างนี้พูดตรงๆว่าก็ไม่เคยกินเลยนะของเจ้าสัวข้าวตังเนี่ยแต่พอวันนี้เห็นน้องบอกว่าจะไปรับงานของเจ้าสัวนะครับของขนมข้าวตังก็เลยเหลือไปเห็นในของ CJ ตอนนี้เขาลดราคาอยู่อะไรประมาณนี้ก็ไม่โฆษณา CJ ด้วยวันนี้เข้าไปก็เลยเนี่ยเจออยู่2รสเนี้ยนะฮะเจอ2รสนี้ราคาก็ไม่ได้แพงมากทุกคนคือมีอยู่2รสก็คือข้าวตังหน้าหมูหยองพริกเผานะฮะกับ รสข้าวตังหน้าหมูหยองธรรมดาธรรมดากับหมูหยองพริกเผานะฮะธรรมดากับหมูหยองพริกเผานะฮะทุกคนนี่มี2แบบนะฮะมี2แบบเลยก็น่ากินอยู่นะนี่น่าจะเป็นสิ่งที่แบบเรียกได้ว่างานวันนั้นเนี่ยจะต้องกระหึ่มแน่นอนหลังจากที่จ้างชาลีกับกามินก็อยากจะฝากเจ้าสัวนะ เหมือนยูสลินอยากจะฝากเจ้าสัวนะคะถ้าจ้างน้องไปออกงานอีเวนต์ในวันที่ 26 มีนาคมนี้แล้วอย่าลืมจ้างน้องอย่างต่อเนื่องโดยการให้น้องมารีวิวขายสินค้า คล้ายๆยูสลินในวันนั้นนะครับทางช่องของชาลีไตรรัตน์เหมือนเดิมนะจ๊ะใช่ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวบินถูกไหมเดี๋ยวบินใช่ไหมครับบอกไว้ก่อนกันละกันเดี๋ยวกินโชว์อร่อยหรือไม่อร่อยนะฮะดีบินนะบินนะใช่ไหมครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้ ลืมไปว่าเราไม่ได้ปักตะกร้าขายเนาะโอเค แต่บอกไว้ประมาณนั้น สามารถไปดูได้ขอบคุณทุกคนที่หวังดีนะคะขอบคุณนะคะนี่แหละเดี๋ยวต้อมกินดูให้ดูแดงอร่อยใช่ไหมไม่เคยกินจริงๆทุกคนไม่เคยกินจริงๆแต่ว่าพอเห็นก็เลยซื้อมาถูก <coughs> ทำตะกร้าสิ ทำตะกร้าด้วยเหรอไม่เคยจริงๆนะฮะเดี๋ยวทุกคนมาสอนด้วยทำตะกร้าขายยังไง นะฮะเดี๋ยวไปเป็นพันธมิตรกับเจ้าสัวทำปักตะกร้าขายใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวให้ทุกคนสอนแล้วกันนะไม่เคยใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สามารถแนะนำหรือว่าสอนกะละมังได้นะกะละมังไม่เคยทำปักตะกร้าขายนะฮะเอาละอร่อยทุกรสกินเยอะมากใช่ไหมเห็นมันมี2รสอ่ะกะละมังก็เลยซื้อแบบว่าไม่เคยกินจริงๆต้องกล้าพูดเลยกล้าสาบานเลยว่าถ้าแบบ ชาลีกามินหรือเจ้าสัวไม่ได้แบบรับงานเนี่ยกะละมังจะไม่ได้ซื้อมาหรือเอามาลองเลยทีเดียวนะฮะอร่อยมากหมายถึงเกตนั่นไงนั่นไง เดี๋ยวปักให้เลยนะฮะแหมน้องเกตขายของพริกเผาอร่อยใช่ไหมใช่ใช่ไหมครับคือต้องบอกเลยไม่เคยกินจริงๆไม่เคยกินจริงๆก็เลยซื้อมานั่นแหละโอเค ทุกคนเรื่องงานไปเรียบร้อยนะเรื่องงานไปเรียบร้อยนะครับทุกคนเรื่องงานไปเรียบร้อยต้องก่อนอื่นต้องขออนุญาตนิดนึงนะฮะทุกคนก่อนอื่นต้องขออนุญาตนิดนึง นะฮะ เปลี่ยนโหมดนิดนึงทุกคนเปลี่ยนโหมด